คุณนพจักรไปลงพื้นที่มาไปที่นครสวรรค์บ้านเกิด ที่นั่นก็ชาวนาเยอะนะ
ชาวนาเยอะนครสวรรค์เป็นจังหวัดที่ยอดเงินจำนำเนี่ยค้างอยู่สูงที่สุดในประเทศถ้านับเป็นจังหวัดนะ
ใช่ไหม จริงป่ะ เท่าไหร่
77 จังหวัดไม่ได้ศึกษาเหมือนกันว่าตัวเลขประมาณเท่าไหร่แต่ว่าสูงที่สุดในประเทศเลย
แต่สูงที่สุด
แล้วก็ตอนนี้หลายคนที่ติดตามข่าวก็อาจจะเห็นชาวนาไปพูดบนเวทีบ้าง
ค่ะ
หรือว่าเห็นในวงเจรจาบ้างหลายคนไม่ค่อยได้มีโอกาสดูว่าชีวิตของชาวนาตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดินทางไปที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับสัมผัสวิถีชีวิตของชาวนามาให้คุณผู้ชมติดตามกันครับ
ค่ะ
ชาวนาสองคนจากตำบลโคกหม้ออำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ที่ผมได้เข้าไปพูดคุยต่างกำลังตกอยู่ในภาวะยากลำบากหลังจากไม่ได้รับเงินจำนำข้าวสักที วินัยบุญส่งสีโชว์ใบราคาที่ได้รับจากโรงสีให้ดูนาสามแปลงของวินัยควรจะได้เงินจากการจำนำข้าวกว่า 90,000 บาทมาตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วแต่ถึงวันนี้เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้เงินก้อนนั้น คือถ้านาเช่านี่แทบจะโงหัวไม่ขึ้นเลยเนาะ
ไม่โง่หัวไม่ขึ้นแน่นอน สำหรับปีนี้
อย่างตัวพี่เองตอนนี้นี่มีหนี้ไหม
มี
หนี้รอบที่แล้วอะครับ
ครับนี่คือว่ามัน ไม่ได้มาก็พอได้มาก็มาลงทุนเงินมีก็ออกมาลงทุนหมด แล้วทีนี้พอลงเราลงไปเยอะแล้ว ราคาข้าวมาถูกนี่เราก็ไม่ไหวจริงๆ
คือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่า ระบบการจ่ายเงินข้าวเนี่ยค้าขายตามปกติ
ครับ
ข้าวที่ตอนตุลา
ครับ
เราก็จะได้เงินก้อนนั้นมาลงแปลงนี้
ครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
แต่ว่าอันนี้เงินอันนั้นมันยังไม่มาสักที
ยังไม่มาเราก็ต้องไปหาเงินนอก มาลงทุน
ดอกเบี้ยเยอะไหม
ครับเยอะครับ
กู้เหรอ
ต้องกู้
ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ
ก็อย่างกู้นอกก็ บาทละ5บาทละ3อย่างน้อยละ3มีถึง5เพราะถ้าเราไม่กู้เราก็ไม่มีมาลงทุนนาต่อไป เพราะนามันใช้ต้นทุนสูงผมนี่300,000 บาทไปแล้วเฉพาะนานี่ลงทุนอย่างเดียว รถตัวเองมีทุกอย่าง
ครับ
รถตีรถไถมีหมด ก็ยังบ่นว่าขาดทุน
ปัญหาเงินจำนำข้าวกับการเมืองดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่แยกไม่ออกแล้วสำหรับตอนนี้ วินัยเล่าว่าภรรยาของเขาเคยเป็นแฟนคลับคุณทักษิณแต่ถึงวันนี้ต้องบอกว่าเข็ดหลาบการเลือกตั้งเมื่อ2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทั้งสองคนก็ไม่ได้ออกไปเลือกพรรคไหน เคยชอบ
เคยชอบอยู่
แล้วยังไง
แต่มาตอนนี้ถอดใจแล้ว เพราะมาถอดใจตอนเงินกันเนี่ย เพราะเงินทำไปก็ไม่ได้มันก็ไม่เหลือก็ เดี๋ยวนี้ไม่ไปแล้วทักษิณ
ครับ
ปราบยาม้า ทักษิณแล้วมาชอบยิ่งลักษณ์ 15,000 ตั้งนโยบาย 15,000 นี้คนก็ชอบ คนก็หลงนโยบายกันไป แต่ตอนนี้รู้ตัวกันหมดแล้ว
จริงเหรอมีคนที่ยังชอบอยู่ไหมยังชอบยิ่งลักษณ์อยู่ไหม
คิดว่าแถวนี้ไม่ชอบแล้วถ้าทำอย่างนี้ไม่ชอบ
แต่ตอนนั้นคนหลง 15,000 กันเยอะ
ครับลง 15,000กันอยู่ แต่จริงๆมันไม่ได้ 15,000กันถ้าคนไม่เคยมีใครได้ 15,000ก็กิ๊บจ้อยไป 10,000 เหลือ 11,000 10,000 11,500 แล้ว
ครับ
จริงๆ 15,000ไม่มีใครได้ในคิด ในอำเภอชุมแสงนี่รับประกันได้ไม่มีได้ 15,000เลย
ครับ
ก็จะเต็มที่เลย 12,000ก็ไม่เกิน
ต่างกับชาวนาอีกคนที่ผมได้คุย ชาญชัยสนนิ่ม ที่พามาดูแปลงข้าวของตนเอง ที่กำลังจะออกรวง ชาญชัยมองว่าโดยพื้นฐานแล้วเขาชอบวิธีการจำนำข้าวมากกว่าการประกันราคา
ผมว่าจำนำดีกว่าความรู้สึกผมนะ มัน สำหรับผมเองอะผมคนทำกิน ก็คือว่าส่วนไอ้จำนำมันก็ดีกว่าทำมากผมก็ได้มากทำน้อยผมก็ได้น้อย ถ้าเกิดส่วนต่าง หนองก็ได้เงิน อาณาเขตทุกอย่างได้กันหมดเข้าใจเนาะ คือมีใบที่จะมีโฉนดกับใบสปกก็ได้เงินแล้วอยู่เฉยๆก็ได้เงินทำมาทำก็ได้เงินผมว่านี่มันยุติธรรมหรอก มันจะล้มละลายรัฐบาลอ่ะ อันนี้ใครทำมากใครก็ได้มากใครขยันมากเลยทำเข้าไป
ครับ แต่แม้ว่าจะยังศรัทธาพรรคเพื่อไทย ชาญชัยก็ยอมรับว่าตอนนี้หมดความเชื่อถือพรรคไปบ้าง ที่สำคัญคือถึงวันนี้ ตัวเขาเองก็เริ่มคิดเผื่อเอาไว้แล้ว ว่าถึงเวลาเมื่อเขาได้เงินจำนำข้าวช้าเหมือนคนอื่นๆ ตัวเขาเองก็อาจจะต้องเปลี่ยนจากการปลูกข้าว มาปลูกข้าวโพดแทนหรือไม่
พอเกี่ยวแล้วก็จะไม่ทำละ จะทำข้าวโพดหวานเขารับประกันราคาอยู่
พูดจริงพูดเล่นนี่
พูดจริงครับ
ข้าวโพดหวานได้กี่บาท
ได้4 บาทต่อกิโลกรัมละ
4 บาทต่อ1 กิโลกรัม
ครับประกันราคาไว้
ตันละ 4,000
ตันละ 4,000 บาท
มันก็ถูกกว่าข้าวนะ
ถูกกว่าก็ต้นทุนมันก็น้อยกว่ามันได้ดีกว่าข้าวสมมติเราไร่ได้2 ตันได้ 8,000 บาท
ครับ
ทุนก็น้อยกว่าแรงงานก็ไม่ต้องเสียทำกันเอง ก็คืออยู่ได้คือราคามันจะไม่ตกต่ำราคาประกันอะไรอย่างนี้คือได้แค่นี้ ทำมากแล้วก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยว่าไปอย่างนั้น
กำขี้ดีกว่ากำตด
ครับ แต่คืนทำไปเรื่อยๆแล้วทำไม่ได้แล้ว
ครับ
เหนื่อยก็เหนื่อยเครื่องมือก็หมด เงินในเป๋าก็หมดหมดลงก็น้ำหมด
คือกะว่าเกี่ยวรอบนี้เสร็จปุ๊บไม่ทำนะไม่ทำข้าวแล้ว
ครับ ไม่ทำแล้วครับ
และนี่คือหนึ่งในภาพสะท้อนจากชีวิตที่ทุกข์ระทมของชาวนาจังหวัดนครสวรรค์ครับ
อืม